Zonepang สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาพี่ๆมาดูวิธีการใช้งานในส่วนของ Upsell สำหรับระบบ Sellpang นะคะ ก่อนอื่นนะคะ ถ้าเราจะมีรายชื่อลูกค้าที่จะมา Upsell ได้นะคะ เราจะต้องสร้างคำสั่งซื้อของลูกค้าของเราก่อนนะคะ การสร้างคำสั่งซื้อนะคะ ก็เข้าไปที่หน้า Allchatpang แล้วก็สร้างคำสั่งซื้อของลูกค้าในหน้า Allchatpang ได้เลยนะคะ อันนี้หนูก็จะยกตัวอย่างนะคะ เราสร้างคำสั่งซื้อมาหนึ่งคำสั่งซื้อค่ะ นี้นะคะ แล้วเราก็อัปโหลดสลิปหรือว่าใส่ข้อมูลอะไรให้เรียบร้อยนะคะ พอเราปิดการขายนะคะ ตัวคำสั่งซื้อนะคะ เขาจะเข้ามาอยู่ในระบบ Sellpang ของเรานะคะ อยู่ในฟังก์ชันไหนนะคะ ก็คืออยู่ในฟังก์ชันจัดการคำสั่งซื้อค่ะ ฟังก์ชันที่ สาม ตรงนี้นะคะ อันนี้คือคำสั่งซื้อที่เราได้สร้างเมื่อสักครู่นี้นะคะ ก็จะมาอยู่ในหน้านี้เลย ถ้าเราต้องการที่จะโทรไป upsell สำหรับลูกค้าคนนี้นะคะ ให้พี่ๆนะคะ เพิ่มลูกค้าไปยังหน้าเมนู upsell ก่อนนะคะ โดยคลิกไปที่เครื่องหมายถูกนะคะ สีเขียวๆตรงนี้เลยข้างหลังออเดอร์ของเรานะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ เขาจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะคะ เป็นรายการคำสั่งซื้อค่ะ จากนั้นนะคะให้พี่ๆคลิกเลือกไปที่รอ upsell ค่ะ จะเป็นเมนูปุ่มแรกตรงนี้นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ เขาจะมีหน้าต่างเล็กๆเด้งขึ้นมาสอบถามว่าต้องการเปลี่ยนสถานะไปเป็นรอ upsell ไหมนะคะ เราก็กดยืนยันที่ปุ่มนี้ได้เลยค่ะ ตัวคำสั่งซื้อนะคะก็จะมาอยู่ในรอ upsell แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ วิธีการ upsell ให้เราเลือกไปที่เมนู upsell ค่ะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ เขาจะพาเราไปยังหน้า upsell ลูกค้าแบบนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นรายชื่อที่ยังไม่ได้โทร upsell นะคะ ก็คือรอ upsell อยู่นั่นเอง อันนี้จะเป็น user ของแอดมินนะคะ ในกรณีที่แอดมินจะ upsell ลูกค้านะคะ ค่าเริ่มต้นของระบบนะคะ เมื่อเราอยู่ที่หน้าแอดมินแบบนี้นะคะ ข้อมูลต่างๆนะคะ เขาจะแสดงเฉพาะข้อมูลของแอดมินคนนี้อย่างเดียวนะคะ อย่างเช่นแอดมินคนนี้ชื่อสุนิสานะคะ ตัวออเดอร์ต่างๆนะคะ มันก็จะเป็นของแอดมินที่ชื่อสุนิสาอย่างเดียวค่ะ แต่ถ้าเกิดอยากจะกดดูออเดอร์ของแอดมินคนอื่นนะคะ ก็สามารถกดได้นะคะ โดยคลิกที่เลือกแอดมินตรงนี้ค่ะ เราก็สามารถไปดูออเดอร์ของแอดมินคนอื่นได้เช่นกันนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นหน้า User หลักนะคะ หรือว่าเป็นหน้า User ของเจ้าของเองนะคะ ค่าเริ่มต้นของระบบจะมีรายชื่อของแอดมินโชว์ขึ้นแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้เราก็จะสามารถรู้ได้ด้วยนะคะ ว่าลูกค้าคนนี้แอดมินคนไหนเป็นคน upsell นะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกๆในส่วนของการ upsell ลูกค้าเป็น step step กันนะคะ ค่าเริ่มต้นนะคะ รายชื่อของลูกค้าที่ยังไม่ได้ทำการโทร upsell จะมาอยู่ในหน้ายังไม่ได้โทรนะคะ หรือว่าไอคอนรูปโทรศัพท์สีแดงแบบนี้นะคะ หากเราต้องการ upsell ลูกค้านะคะ ให้เราเลือกไปที่ปุ่มเริ่มโทร upsell หลังออเดอร์นะคะ เราต้องการ upsell ลูกค้าคนไหนก็ให้เราคลิกที่เริ่มโทร upsell ของลูกค้าคนนั้นนะคะ อย่างเช่น ถ้าเราต้องการจะ upsell คนนี้นะคะ ก็คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ ที่ปุ่มเริ่มโทร upsell แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เขาจะมีหน้าต่างเล็กๆนะคะ เด้งขึ้นมาสอบถามเรานะคะ ว่าเราต้องการเปลี่ยนสถานะไปกำลังโทรใช่หรือไม่ ก็ให้เรากดที่ปุ่มยืนยันตรงนี้ได้เลยนะคะ พอเรากดยืนยันแล้วนะคะออเดอร์ของลูกค้านะคะ ก็จะมาอยู่ในหน้ากำลังโทรแบบนี้เลยค่ะในกรณีนะคะที่เราโทรหาลูกค้าแล้วลูกค้ายังไม่สะดวกนะคะ หรือมีการนัดโทรในครั้งถัดไป เราสามารถเลือกที่ตัวเลือกนัดโทรครั้งถัดไปหลังออเดอร์ตรงนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นรูปโทรศัพท์สีฟ้าแบบนี้นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ พอเราคลิกซ้ายหนึ่งครั้ง มันจะมีหน้าต่างขึ้นมาแบบนี้นะคะ ว่าเราต้องการเปลี่ยนสถานะไปยังนัดโทรครั้งต่อไปใช่หรือไม่นะคะ ในหน้านัดครั้งถัดไปก็จะมีให้เราใส่วันที่นัดครั้งถัดไปนะคะ แล้วก็หมายเหตุต่างๆนะคะ เราสามารถเลือกวันที่ใส่ลงไปได้เลยนะคะ อย่างเช่นสมมุตินะคะ ลูกค้าคนนี้เขาต้องการที่จะนัดโทรวันจันทร์นะคะที่สอง เวลา สิบโมงนะคะ เราก็ใส่วันที่แล้วก็เวลาแบบนี้ไปเลยนะคะ หมายเหตุตรงนี้นะคะ เราสามารถใส่เพิ่มเติมได้นะคะ ในกรณีที่เราอยากจะโน้ตเอาไว้นะคะ ว่าลูกค้าคนนี้เป็นแบบไหนต้องการอะไรแบบนี้นะคะ เราก็สามารถโน้ตลงไปในหมายเหตุได้เลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ หนูยกตัวอย่างว่าลูกค้าคนนี้นะคะ เขาแจ้งเรามาว่าให้โทรสองครั้งนะคะ เพราะว่าเขาเปิดโหมดพระจันทร์เราก็โน้ตลงไปนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเราใส่ข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้เรากดคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ ที่ปุ่มยืนยันตรงนี้ค่ะ ตรงนี้นะคะ ลูกค้าคนนี้เขาก็จะเข้าไปอยู่ในเมนูโทรครั้งถัดไปเรียบร้อยค่ะ หมายเหตุที่เราได้โน้ตลงไปนะคะ เราสามารถกดเข้ามาดูในช่องหมายเหตุตรงนี้ได้เลยนะคะ จะเป็นรูปกระดาษสีเหลืองๆแบบนี้ค่ะคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโน้ตที่เราได้โน้ตเอาไว้นะคะ ตรงนี้นะคะเราสามารถเปิดแชทลูกค้าดูได้ค่ะ ถ้าเกิดว่า user ของแอดมินคนนี้นะคะ มีสิทธิ์ในการเข้าถึงตัว Allchatpang นะคะ ลูกค้าสนใจอะไร ลูกค้าคุยกับเราว่ายังไงนะคะ เราจะได้เอาไปเป็นข้อมูลในการ upsell ได้นะคะ และปุ่มดูรายละเอียดที่ปุ่มนี้นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งมันจะขึ้นเป็นรายละเอียดคำสั่งซื้อขึ้นมาแบบนี้ค่ะ ก็จะมีรายละเอียดคำสั่งซื้อของลูกค้านะคะ ว่าลูกค้านะคะเขาซื้อสินค้าอะไรไปบ้าง เป็นมูลค่าเท่าไหร่นะคะ ในกรณีที่ถึงวันนัดหมายแล้วนะคะ เราสามารถคลิกที่ปุ่มเริ่มโทร upsell ในหน้าโทรครั้งถัดไปได้เลยนะคะ เพราะเราจะมีปุ่มเริ่มโทร upsell ขึ้นมาให้แบบนี้นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ เขาก็จะเปลี่ยนสถานะไปยังกำลังโทรอีกครั้งหนึ่งนะคะแบบนี้ค่ะ เมื่อเรา upsell กับลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วลูกค้าต้องการที่จะสั่งสินค้าเพิ่ม ตรงนี้นะคะ พี่ๆสามารถเลือกไปที่ปุ่ม upsell ลูกค้านะคะ ที่เป็นรูปโทรศัพท์สีเขียวแบบนี้ค่ะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ มันจะเป็นหน้าออเดอร์ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เราก็สามารถใส่ออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งซื้อเพิ่มลงไปได้เลยนะคะ อย่างเช่นนะคะ ลูกค้าคนนี้สั่งออเดอร์นี้เพิ่มเป็นสองชิ้นแบบนี้ หนูก็จะเพิ่มเป็นสองชิ้นนะคะ แล้วก็คลิกที่ปุ่มยืนยันรายการสินค้าทั้งหมดค่ะ เขาก็จะมีหน้าสรุปคำสั่งซื้อขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ รายละเอียดสินค้านะคะ ที่ลูกค้าเขาได้ซื้อไปตอนแรกนะคะ แล้วก็เป็นรายละเอียดสินค้าที่เราได้ทำการ upsell มานะคะ การจัดการสินค้าต่างๆนะคะ เราสามารถจัดการในหน้านี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเพิ่มสินค้านะคะ ตรงนี้เราก็จะมีปุ่มเพิ่มสินค้าให้ด้วยนะคะ หรือถ้าลูกค้านะคะต้องการที่จะสั่งสินค้าใหม่อย่างเดียวนะคะ ตัวเก่าไม่เอาแล้ว เราก็สามารถคลิกที่ปุ่มลบสินค้าปุ่มนี้ได้เลยนะคะ ก็จะเป็นการลบออเดอร์เก่าออกนะคะ แล้วก็จะเป็นออเดอร์ใหม่มาแทนนะคะ รายละเอียดด้านขวานะคะ ก็จะเป็นราคานะคะ ที่ลูกค้าจะต้องชำระเงินเข้ามานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ถ้าเราตรวจสอบข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆสามารถคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ ที่ปุ่มยืนยันรายการคำสั่งซื้อได้เลยค่ะ เขาก็จะเด้งขึ้นมาให้เรายืนยันรายการคำสั่งซื้อนะคะ หน้าระบบเขาก็จะแจ้งเลยนะคะ เมื่อเรายืนยันสถานะจะถูกเปลี่ยนเป็นรอชำระเงินนะคะ เราก็คลิกที่ปุ่มยืนยันแบบนี้ค่ะ พอเรา upsell ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวออเดอร์มันจะมาในหน้าการชำระเงินแบบนี้ค่ะ เมื่อออเดอร์นะคะมายังหน้าการชำระเงินนะคะ หน้านี้ก็จะเป็นการยืนยันยอดคำสั่งซื้อนะคะ เราสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้นะคะ โดยคลิกที่ปุ่มดูรายละเอียดตรงนี้ได้เลยนะคะ พอเราคลิกเข้ามาแล้วนะคะ มันจะมีหน้าต่างเล็กๆเด้งขึ้นมาให้เรายืนยันการชำระเงินนะคะ อันนี้นะคะในกรณีที่ลูกค้านะคะเขาโอนยอดแรกมาแล้วนะคะ เราก็สามารถเข้าไปตรวจสอบสลิปดูแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มีปุ่มแก้ไขให้นะคะ และปุ่มยืนยันสลิปนั่นเอง ถ้าเขาโอนยอดมาเรียบร้อย เราสามารถคลิกที่ปุ่มยืนยันแบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกยืนยันอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะ ยอดแรกนะคะ จะถูกยืนยันยอดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ด้านล่างนี้นะคะ เขาจะขึ้นยอดทั้งหมดนะคะ ก็คือยอดรวมสุทธิยอดโอนทั้งหมดนะคะ ยืนยันยอดแล้วเท่าไหร่ หรือว่ายอดคงเหลืออยู่อีกเท่าไหร่นะคะ ออเดอร์แรกนะคะที่เขาสั่งกับเราไปนะคะ เราได้มีการยืนยันยอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทหกสตางค์นะคะ ในกรณีที่เรา upsell กับลูกค้าไปและลูกค้าต้องการที่จะสั่งเพิ่มกับเรานะคะ โอนยอดเรียบร้อยแล้วในสายและเราอยากจะเพิ่มหลักฐานการโอน ตรงนี้พี่ๆสามารถเพิ่มสลิปได้นะคะ โดยคลิกไปที่ปุ่มเพิ่มหลักฐานการโอนปุ่มนี้ค่ะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ เราก็สามารถใส่สลิปใส่จำนวนเงินนะคะ วันที่โอนรายละเอียดต่างๆ ตรงนี้ลงไปได้เลยนะคะเสร็จแล้วก็กดบันทึกแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ พอเรากดบันทึกไปแล้วนะคะ สลิปที่เราเพิ่มนะคะ มันจะถูกเพิ่มขึ้นมาอีกอันนึงแบบนี้นะคะ ตรงนี้นะคะเราก็สามารถคลิกที่ปุ่มยืนยันสลิปนะคะ เพื่อให้ยอดเป็นยอดราคาสุทธิทั้งหมดนะคะ แบบนี้ค่ะ เมื่อเราทำการยืนยันสลิปแล้วก็ยืนยันยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวสถานะนะคะ มันจะถูกเปลี่ยนไปยัง upsell สำเร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้ค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในกรณีที่ upsell ไม่สำเร็จนะคะพอเราโทร upsell กับลูกค้าแบบนี้นะคะ และลูกค้าเนี่ยไม่ต้องการที่จะ upsell แล้วนะคะ เราก็สามารถคลิกที่ปุ่ม upsell ไม่สำเร็จปุ่มนี้ได้เลยนะคะ เป็นรูปโทรศัพท์สีแดงๆแบบนี้นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ มันจะมีหน้าต่างเล็กๆเด้งขึ้นมาแบบนี้นะคะ ว่าต้องการเปลี่ยนสถานะไปยัง upsell ไม่สำเร็จหรือไม่ แล้วก็มีช่องหมายเหตุให้เราใส่นะคะ เราก็สามารถใส่ช่องหมายเหตุตรงนี้ลงไปได้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็กดยืนยันค่ะ ตัวรายการที่ upsell ไม่สำเร็จนะคะ ก็จะมาอยู่ในหน้า upsell ไม่สำเร็จเลยค่ะ หรือถ้าเป็นในกรณีนะคะ เรากดเริ่มโทรแบบนี้แล้วนะคะ และลูกค้าต้องการที่จะ upsell นะคะ เลือกสินค้าของลูกค้านะคะ ลูกค้าต้องการที่จะรับตัวสินค้าตัวไหนเพิ่มนะคะ แบบนี้ยืนยันรายการคำสั่งซื้อเรียบร้อยนะคะ มันจะมาอยู่ในหน้าการชำระเงินแบบนี้ใช่ไหมคะ แล้วลูกค้าเกิดเปลี่ยนใจนะคะ ที่จะไม่เอาสินค้าที่เราทำการ upsell ไปนะคะจะเอาแค่สินค้าเดิมที่เขาสั่งเข้ามาครั้งแรกนะคะถ้าเป็นในกรณีนี้นะคะ ให้พี่ๆเลือกไปที่ปุ่ม upsell ไม่สำเร็จนะคะ เป็นปุ่มโทรศัพท์สีแดงแบบนี้นะคะ คลิกซ้ายหนึ่งครั้งค่ะ แล้วก็ใส่หมายเหตุของลูกค้าของเราลงไปได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดที่ปุ่มยืนยันค่ะ พอเรากดที่ปุ่มยืนยันแล้วนะคะ ออเดอร์จะมาอยู่ใน Upsell ไม่สำเร็จแบบนี้นะคะ เมื่อเรากดเข้าไปดูที่รายละเอียดนะคะ ตัวออเดอร์นะคะจะถูกเปลี่ยนเป็นคำสั่งซื้อแรกนะคะ ที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาคำสั่งซื้อของ Upsell นะคะ ที่เราเพิ่มเข้าไปตอนแรกนะคะ มันจะถูกลบออกไปเหลือแค่ออเดอร์แรกที่เขาได้ทำการสั่งซื้อเข้ามาในครั้งแรกแบบนี้ค่ะ หรือถ้าอีกหนึ่งกรณีนะคะ ลูกค้าคนนี้เขาต้องการที่จะ Upsell แต่เราไปกด Upsell ไม่สำเร็จนะคะ แล้วมันมาอยู่ในหน้า Upsell ไม่สำเร็จแบบนี้ เราก็สามารถคลิกที่ปุ่ม Upsell อีกครั้งได้นะคะ จะเป็นปุ่มรูปโทรศัพท์สีเหลืองๆแบบนี้นะคะ หลังคำสั่งซื้อคลิกซ้ายหนึ่งครั้งนะคะ เขาก็จะให้เราเพิ่มออเดอร์ใหม่อีกครั้งค่ะ เราก็เพิ่มออเดอร์ที่ลูกค้าสั่งเข้าไปแบบนี้ค่ะ ออเดอร์ก็จะมาอยู่ในหน้าการชำระเงินแบบเดิมนะคะ แล้วก็ให้เราคลิกที่ปุ่ม Upsell สำเร็จได้เลยนะคะ นี่นะคะ พอเรา Upsell สำเร็จตัวคำสั่งซื้อก็จะมาอยู่ในหน้านี้เรียบร้อยแล้วแบบนี้เลยค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับวิธีการใช้งานฟังก์ชัน Upsell ในระบบ Sellpang ของเรานะคะ ถ้าเกิดว่าพี่ๆคนไหนนะคะ มีคำถามหรือว่าอยากสอบถามกับทางแอดมินเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถสอบถามกับทางแอดมิน support ได้นะคะ โดยแอดไลน์ที่ คิว อาร์ Code บนหน้าจอตรงนี้นะคะ แล้วก็ทักสอบถามกับทางแอดมินได้เลย มีทางแอดมินบริการตลอดตั้งแต่ เก้าโมงถึง ห้าทุ่มเลยนะคะไม่ต้องกังวลเลย หรือหากพี่ๆคนไหนนะคะ อยากจะโทรคุยสามารถแจ้งกับทางแอดมิน support ได้เลยนะคะ เพื่อลงคิวให้ทางทีมงานติดต่อไปเป็นรายบุคคลนะคะ ยังไงก็ขอให้พี่ๆได้ยอดขายปังๆนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีค่ะ